ระเบิดควันกูเข้าไป
มึงเล็งนานจังวะ
เออมัน ไม่อยากพลาดเดี๋ยวมัน
นี่ไงโดนกูเอา
แล้วมึงยิงกูทำเหี้ยอะไรนะมึง
ไม่กูยิงแมลง
ออกเลยไอ้เหี้ย
กูยิงแมลงไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งตายตัวเดียวอะไรวะ
ออกเลยสัตว์
อะไรวะ มึงเก่งสำไหนวะไอ้มนุษย์
ป่าเอ้ย โอ้โหมึงไอ้เหี้ยนี่ไว้ใจไม่ได้เลยนะไอ้เหี้ยไอ้ควาย
เละเลย
ไอ้ควายเอ้ย บางทีมีเพื่อนแบบนี้มันก็แบบนะเราเก็บอารมณ์มานานแล้วคุณผู้ชมนะครับคือการที่แบบมันมาแกล้งเราทุกทีทุกทีเงี้ย มันมีน้ำโหเนี่ยคุณผู้ชมนะครับเหมือนเราโดนบูลลี่ในโรงเรียนเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องเอาคืนบ้างใช่ไหมครับ มีความสุขใช่ไหมกับไอ้หุ่นยนต์มึงอะ หุ่นยนต์ที่มึงคิดว่ามันแข็งแกร่งที่สุด มึงคิดว่ามึงเก่งคนเดียวอะ <laughs> มึงมีความสุขมากใช่ไหมเฮีย <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาปกป้องโลกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเกม Helldivers 2 นะครับก็วันนี้บูมไม่ได้มาด้วยนะแต่มากับเบเกตนะครับแล้วก็เล็กนั่นเองนะครับ
ครับผมสวัสดีครับอืม
ต้องมาเปิดมาต้องเกย์ก่อน <laughs> เปิดมาต้องเกย์ก่อน
ขวางทาง ไม่เข้าขวางทาง
เอาให้มันขวางอะไรจริงด้วย
ขวางทางไม่เข้าขวาง
ไม่ครับ
ชิตโอเคครับก็สำหรับวันนี้ครับ patch มันอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับก็คือ patch มันเป็น patch ที่ มีในส่วนของหุ่นยนต์เข้ามานะแต่ว่าผมยังตังไม่มีนะครับผมยังตังไม่มีมันเป็นหุ่นยนต์
แล้วก็ไปทันพัดใหม่ใช่
Exosuit นะครับที่สามารถยิง missile กับปืนกลได้นะแล้วก็ พวกบรรดาอะไรนะพวกแมลงใช่ไหมพวีกสัตว์ใหม่
พิธ ตรงนี้ด้วย
มีแมงบินนะเราอาจจะเจอแมง
ๆมีแมงบิน
ยัง
บิน
แมงบิน
ไม่มาเนี่ยมันแค่บอกว่าจะมา
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
แล้วเหรอ ยังไม่เห็นเลย
มาแล้วมาแล้ว ชึบ
โก
ไป
ตอนนึงรอมเขา
อันนี้คือ
โหลดอย่างนาน ถ้ากูลงถึงก่อนมึงตายไอ้เจม
รอ
<laughs> มันต้องพร้อมกันไม่ใช่เหรอวะ เอาละเรียกของได้เลย
เฮ้ยของดี
อะไร
เนี่ยของดี
แล้วมึงยิงกูหาพ่อมึงเห
โดน
เฮ้ยลงมาเจอ
รอเอา
กูยิงเลย
ตัวบินเลยเฮ้ยมึงอย่ายิงตอนมันโฉบใส่มึงด้วย
ไม่กูเจอไอ้เนี่ยเจมมึงดูข้างบนดิ
อะไร
ลงมายังอ่ะ
โอ
เนี่ยมัน้ คือต้นอะไรอ่ะเราต้องยิงต้นไอ้นี้วะ
ย โอ้โห
ต้นไหนโอ้ยไอเนี่ยเหรอ
ลังนกมันคือลังนก
มันคือรังนกอ่ะเอ้ยตัวใหญ่ออกมาแล้วอ่ะ
นี่กูปาเลเซอร์ โอ้ย
รับมาเยโคตรมันเต็กหัวมึง
อ๋อนี่คือรังนกใช่ไหมตรงเนี้ย
ใช่ มันพังยากมากเลยนะลังนก
หลังนกก่อนนะ
ใครมันยิงอะไรใส่กูวะเฮ้ย
ใช่ โอ้ย โอ้มอต้ามอต้า
กดปั๊มยากดอะไรอ่ะ ผมอยากกว่าอะไร
ยากดวีพี่กดวีกดวี
วีกดวีก็
ทำยากดวี
อ๋อ
กดวี
เช็คหน่อย
ครับ
โอ้โหปืนนี้แม่งยิงไม่มีวันหมดเลยเหรอ
มันร้อนแต่มันร้อนได้นะ
เอาแล้วไหนของกูวะ
เกมเอาหุ่นเลยป่ะหรือว่าไง
เอาเลยเอาเลยเอาเลยกูอยากได้หุ่น
โอ้ ไอ้กูกากยังอะกระโดดกดอะไรวะ
บนซากหาบน
ต้องการมาไม่ได้ทำสักที่ไหน
ว่า
โว้ยเฮล
หุ่นมาแล้วเจมส์
มึงเรียกไปตรงไหน
เนี่ยอยู่เนี่ยเพื่อน
เป็นเลิฟโอเค
นี่ระเบิดไปเลย
เอาแล้วมึงยิงใส่หุ่นทำไมไอ้ควายเอ
เอาหุ่นพังเลย
กูไม่รู้เป็นสัญลักษณ์ถ้ายิงกูเลยอะไร
้ย ไอ้
ไอ้เหี้ยตายกันหมด ซื้อหุ่นได้แล้วนี่
กูว่านะกูต้องใช้ไอ้นี่แล้ววะ
มึ งเอาหุ่นไปเองไปเอาหุ่นไปเองไปฟิวไปแต่ตัวแขนขาอยู่ในหุ่น
มันสามารถทับกันตายตั้งแต่ตอนเริ่มเกมเลยไหม
ได้เอาดิแน่จริงครับกู
แล้วนั่นเหี้ยอะไรใครเยี่ยววะน่ะ
ว้า
เฮ้ย
เฮ้ย
หุยโอ้โห Charger
บนล่างขวาซ้ายบน กดตูด
ท่องมา
และ ล่าง บนขวาล่างล่าง ขอกำลังเสริม
เฮ้ย
ขอกำลังเสริม
โหกูรู้แค่ว่าโคตรเยอะเลยมัน
แม่งปืนกูกระสุนไม่มีวันหมด
โอ้อะไรวะเนี่ย
มันชาร์จได้ป่ะกระสุนอะ
กำลังมาละ
ไม่ได้เลยกระสุนหมดไปหมด
มันเขียน Infinity เลยไปเขียนไอ้เนี่ย
อะไรพี่
ตายหนึ่ง
ปืนช็อตไฟฟ้าอันใหญ่อะเพิ่ม
อ๋อปืนไฟฟ้าใหญ่ใช้ได้ไม่มีหมดพี่ ใช้เลยใช้เต็มที่ ไม่มีหมด
ตายยัง ตายดิ
ยิงเข้าปากสามนัดแบบไปเลย ไม่จำเป็นต้องยิงปืนกลด้วยซ้ำ
โอเคเรียบร้อย โอ้เปิดมาแม่งก็แบบเดือดเลย
เอ้า เพื่อนอยู่ใกล้ๆระวังมอต้านะหุ่นน่ะ
ไม่อยู่
เมื่อมึงระวังไอ้นี่มันเยี่ยวนะเห็นไหมมันเยี่ยวอยู่น่ะ
มองฟ้า มึงก็เลยระวังมอต้า
โอ้ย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  โอเค quest เราคือ
โจ
อะไร
เนี่ย
วู้
พี่
เปิดเครื่องอ่ะเปิดเครื่อง
มึงโดนอะไร โดนอะไรอยู่
โดนมอต้าอะไรยิง
เฮ้ยหลังเพียบ โอเค quest ก็คือต้องเปิดเครื่อง
กูโคตรโหดโอ้เอากูไม่ลง
เดี๋ยวกูเรียก
เข้ามา
ขวาบนโอเค
อยู่ใกล้กูนะกูค่อนข้างอันตรายแหละ
กูสามารถลงจากหุ่นมาเพื่อแบบ เพื่อเรียกของได้ด้วยโคตรดีเลย
กดอี
อ๋อนี่
เดินเดินติดกับเพื่อนได้ปะ
มึงเรียกปืนสายฟ้ามานี่มา
มันไม่มีมันหมดเลยยิงเรื่อยๆอ่ะ
ล่างขวาล่าง
ไม่มี ปืนดีปืนดีปืนดีแค่
เฮ้ยเดี๋ยว
ถ้าเจมถ้ามึงมองหน้ากูมึงจะชู้เลย
ต้องระวัง ต้องระวังยิงโดนเพื่อนแค่นั้น
จะชู้เลยเว้ย
แม่งเอ้ย แล้วมึงจะยิงหุ่นกูทำไมเนี่ย
ไม่อะไรไม่ได้ยิงกูยิงขึ้นฟ้า
เดี๋ยวมันก็จะฮู้อีก
เอาดูไหมล่ะ
อย่านะอย่านี่ปืนกู
แล้วจะเก็บทำไมมีหุ่นแล้ว
เอา
อ้าวยึดมาเลย
<laughs> ไอ้ควายมึงก็มีอ่ะ
ไม่มีเดี๋ยวกูให้ใหม่กูให้ใหม่
โอเค
เดี๋ยวกูขอยิงปืนกลก่อนมึงให้มายิงตอนมันออกมา
เดี๋ยวเราทำ quest กันดิ
ไปกับไปเกตอยู่เนี่ย
ได้ทำ quest ยัง
ก็ตามอยู่
เดี๋ยวกูดึงให้ดึง
กูเหยียบระเบิดอะใครระเบิดวะ
เสร็จแล้ว
เต็มเลยหุ่นยนต์โคตรสมบูรณ์แบบอะ
เขาทำ quest กันอยู่มึงอะขโมย
ก็กูอยู่กับเบเกตเนี่ย
ตัวนี้มีกระสุนมันเอาหุ่นยนต์มาเก็บกระสุนได้ปะ
ไม่ได้
ถ้าเจอ3ตัวเลยตรงผม
พี่ช่วยอยู่พี่
ปากคือ
ไหนนะไอ้ปืนยะฮู้เลยเนี่ย
ปืนยะฮู้
เดี๋ยวมาเก็บ ลงละกระจอก
แล้วโอ้โหมันเยี่ยวมาด้วยเหรอโอ้โหแล้วเยี่ยวมาอย่างไกล
ยะฮู ยะฮู
โอ้ย ผมใส่
เอาแล้ว
เดินผ่านพอดี
หุ่นว่างหุ่นว่างยะฮู ว้าว
เดี๋ยวลองช็อตดูมั้ย
กูช็อตแล้ว
ไฟฟ้าแสนโวลต์
เฮ้ยแปลกๆเลย
ไม่มันมีตัวอยู่ตรงมึงใครจะไปฆ่ามึงวะ
อย่าไปช็อตอย่าไปช็อต
ปืนกลยิงหน้าไม่เข้าเลยโว้ย
จะยิงทำไมกระสุนมัน
เอาแล้วใครวิ่งผ่านหน้า
มันก็เขียนอยู่มันก็ แสงขึ้นบอกแสงมันก็ขึ้นบอกอยู่ว่ากระสุนมันเด้ง
แป๊บนึงไปเกต
ใส่หน้ามัน
เรียกให้หน่อย
แม่งกูยิงมันเลย
ใครปาระเบิดอะไรแถววะ พูดมันต้องกันระเบิดไหมอ่ะ
ไปกันอะไรกัน
แต่หุ่นมึงจะระเบิดอยู่แล้วนะ
โอ้ย
ใครตายกูนะ
ผมช่วย
ซากเลย
ฆ่าตัวตาย
ต่อเลย เอาใหม่ป่ะ
เฮ้ยระวัง
เอา
ปาไป อะไรอะแดง
radar station ต้องจูนขึ้นใช่ปะ
เคลียร์มอน
มาแล้วไอ้เหี้ย เมื่อกี้กูตายตรงไหนนะปืนกูยะฮู้ไปถึงไหน
มึงใช้หุ่นยนต์ไปก่อนนะเคลียร์มันทั้งหมดก่อน
ได้เลย
โหปืนไฟฟ้าโคตรดีเลยอะแบบเนี้ย
ดีเท่าหุ่นไหม
5 นาฬิกา
ลองดูไปล่ะคนละนัด
คือกำลังจะกดจิกซ้าย
ลง
มึงน่าจะตายก่อนนะเพราะกูมีบาเรีย
ใช่เหรอมันยิงหุ่นเข้าด้วยเหรอ
ลอง
ตะไคร่เนี่ย
อยากเห็นหุ่นแขนเป๋ไหม
เอ้า
ทำให้ได้นะหุ่นแขนเป๋ได้ยัง
แม่งฟ้าผ่ากูซูด
เอ๊ะถ้าเราชาร์จไปเรื่อยๆมันพังปะ มันจะระเบิดใส่มือปะ
ไม่
มัน
ไม่ใช่เร็วกัน ยิ่งชาร์จยิ่งแรงอ่ะ
ต่อไป receive launch control โอเคอ๋อไปเอาโค้ด
แต่แค่ถ้าเกิดเพื่อนอยู่เลยเส้นมันก็เอาเพื่อนไปด้วย
ไอ้เล็กมึงว่ากระสุนหนึ่งนัดของหุ่นจะฆ่ามึงได้ปะ
หัวตัวขาด
จะฆ่ากูไม่ได้แน่นอน
เฮ้ย
อุ้ย
ของจริงว่ะ
ไหมกูแข่งโป๊กอะ
เออจริงว่ะ
ไม่รู้สึกอะไรเลยเริ่มไม่รู้เลยเรื่องนี้แหละ
ที่สุดโท
ที่อะไร
แม่งเถื่อนใช่ไหม
เฮ้ยมอต้ามา
กระสุนก็ไม่มีมันหมดกูไม่ต้องการ supply ด้วยซ้ำ
เอ้ยไข่แม่งเยี่ยวอะไรมาอีกแล้ววะตัวเยี่ยวอยู่ไหนนะอ๋อที่นี่ใช่ไหม
ไปแล้วไปแล้ว
เนี่ยหม่อนตีลังกา
<laughs> มันดีลังกาได้ไหม
missile เหลือป่ะเตรียม
ไม่ต้องหรอกผมยิงเอง
missile เหลือ 14 นัด
อ๋อ
โดนมัน
วู้ฮู้นั่นทำอะไรอ่ะ
ปืนจะมากกว่านี้
missile นี่เหรอ
มาวัดกันระเบิดกูมาเจม
ผมก็บอกอยู่ไม่
เออ
ปา
กูยัง
ต้องยิงมัน
ใส่เลย
แม่นอ่ะ
เปลือง
ปาใส่เลยปาใส่เลย
จะพูดอยู่ว่าไม่ต้องยิงเปลืองกระสุนพี่มันสำคัญกว่า
ทำอะไรอ่ะ no damage วะ
โอ้ยเพียบเลยอุ้ยโอ้ยพัดมาแล้ว
ไอ้เหี้ยได้ยิงเพื่อน เหี้ย
มึงก็ยิงกูหลายดอกแล้วนะเนี่ย
ไล่มันสับปะหลังแล้วมึงตายไหมมึงตายหรือเปล่ากูถามจริง
ถ้ากูตายสมมติว่ากูตายอ่ะ
สมมติว่ามึงตายมึงก็ร้องไงก็โทษกูแต่ถ้ามึงยังไม่ตายมึงก็อย่าเพิ่งพูด
ดูดิมึงดูดิมึงดูดิ เนี่ยยิงกูอีกแก
มันตายไหมมันตายไหมก็ไม่ตายถูกเปล่า
ทำให้เขาแขนเตะจริงนิด
มึงช็อตที่อะไรอยู่วะเนี่ย
เฮียวก็บอกนี้ยิงนะ
เราต้องทำอะไรนะตรงนี้ quest คืออะไรอ่ะ ไม่มี
นี่เสร็จแล้วอันนี้เสร็จแล้วเจม
อ๋อเฮ้ยเล็กเอาหุ่นไปขับปะกูอยากวิ่งละ
ได้
ตอนเนี้ยคืออยากวิ่งลุยละ
อ้าวงี้ก็แพ้กูเลยดิ
<laughs> มึงขับหุ่นดีๆนะไม่ได้ขับไปยิงเพื่อนนะ
มานี่ เรียกมาเลย
<laughs> แปลกๆ
มึงเก่งสำไหนว่าไอ้มนุษย์
ป่าเอ้ย โอ้โหมึงไอ้เหี้ยนี่ไว้ใจไม่ได้เลยนะไอ้เหี้ยไอ้ควาย
เละเลย
ไอ้ควายเอ้ย มีความสุขใช่ไหมกับไอ้หุ่นยนต์มึงอะ หุ่นยนต์ที่มึงคิดว่ามันแข็งแกร่งที่สุด มึงคิดว่ามึงเก่งคนเดียวอะ <laughs> มึงมีความสุขมากใช่ไหมไอ้เหี้ย เดี๋ยวเราต้องไปไหนเนี่ย อุ้ยเอาไอ้ควายที่มาอีกแล้วอะ
อ๋อ อะไร อะไร
น่าโดน Charger ชนมั้ง
ฉันเจอเหี้ยอะไรชื่อขึ้นเลย
เฮ้ย
ไอ้เจมส์เดี๋ยวกูเอาจะไรอะไรให้มึงดูเดี๋ยวกูตีเลยไอ้สัตว์
Charger ขึ้น
เฮ้ย
มึงกูไม่
ชื่อเป็นคิวไว Mister Roblox ไอ้เหี้ย
กูอยู่โคตรไกลเลยเว้ย
ไม่
ไม่
แบบ
ต้องมาพูด
ไม่มีทางเลยอะไม่มีทางที่กูจะฆ่ามึงได้เลย
กู เห็นทุกอย่างกูเห็นทุกอย่างไอพีมันช็อต
เออ
Charger จริงๆเว้ยแต่มันทะลุ Charger ไปโดนมึง
เห็นไหม กูชอบ Charger แล้วกูไม่ได้เลงมึงด้วยซ้ำเว้ยกูไม่ได้เลงมึงสักนิดเลยอ่ะมึงอยู่อย่างไกลอ่ะหลามเล็กก็ได้เมื่อกี้
ก็มึงฆ่ากูอยู่ดีอ่ะ มึงฆ่ากูนั่นแหละ ไปมิสเตอร์โรบอก
เออ
ยังยิงก็ได้พี่เดี๋ยวผมยิง
หมดแล้วมันหมดแล้ว
บายมิสเตอร์โรบอกกับมึงได้ยินไหม ทีหลังพี่
โอ้ยสดมุนเลย มันไม่สะใจตรงที่ตัวไม่ระเบิดอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรกูยิง
คนละนัดนะ
ก็เหี้ยแล้วกูยิงข้างหลังมึงเนี่ย
ตัดไปดิ
<laughs> เฮ้ยใครทำอะไรตรงนั้น โห มึงไม่ต้องมาเนียนเลย มึงไม่ต้องมาเนียนทำไมยิงมันเนี่ย
โอ้ยเกมเอ้ยแม่งมันจะจับผิดกูทำไมอ่ะมันก็มาอยู่หลังกูดิอย่างนั้นอ่ะเออจะรีบนำทำไมอ่ะบาเรียก็ไม่มีเว้ยเดี๋ยวก็ตายห่า
โอ้ย ทำไมรู้สึกสายฟ้ามันเริ่มใกล้ผมเรื่อย
เฮ้ยไอพี่
ยิงได้ยิงได้ทะลุเกาะทะลุเกาะยิงเลยยิงเลย เอาไฟฟ้าเนี่ยดูดมันเห็นไหม
กูปืนไฟกูปืนไฟสัตว์
เข้า เจมระยะยิงมึงอย่างเหี้ย เมื่อกี้ถ้ากูยิงแล้วมึงตายเลยเว้ยมึงแบบมึงไม่คิดจะยิงหลบเลย
โอ้ เดี๋ยว ที่ตรงนี้มันไม่ใช่แล้วเปล่าวะ อ๋อ
พิกาจู
โอ้ช่วยด้วย
ช่องกลางช่องกลางยิงช่องกลางนี่ ให้กูนินจา
ไอ้เจ้ากูเหี้ยอะไรเราไปก่อนเลยกูจะตายอยู่แล้ว
คืออะไรวะ
แม่งมองไม่เห็นปะกูไอ้เหี้ยไอ้ตัว
เฮ้ยควันระเบิดควัน อุ้ยอะไรบันดันกูวะเนี่ย
เจอ
เราต้องชาร์จกี่วิอ่ะ
ว่ายิงพี่ก็ได้ใช้ไปเลยพอมันขึ้น
อ๋อจนกว่าจะมีเสียงแบบป๊อกใช่ไหม
ปิงพอมันปิงปิงแล้วก็ยิงได้เลย
โอเค
ความจริงมันยิงก่อนปิงด้วยมันเอาไว้ยิงรัวๆถ้าขาดจังหวะเป็น ขาดจังหวะเป็นมันก็แคลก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 รัว
ตรงนี้เราต้อง Active Terminal ใช่ไหมโอ้ย
กูชอบแม่งจังเลยปืน OP จัดเลย
ตรงนี้ปะวะ
กระสุนไม่มันหมด
คือมันดี
Intellect
กระสุนมันได้เรื่อย
สังเกตเราต้องไปตรงไหนนะครับ
ๆนี่คือ
โอเค
แม่งทำลายล้างทุกอย่าง
เฮ้ยมีตัวมันยิงเยี่ยวมาว่ะมึงระวังนะ
ไม่เป็นไรกูมาตัด มึงว่ากูยังไม่ตายกับมอนเลยสักครั้งยกเว้นมึงยิงกูตายเลย
ขี้โม้ไอ้เหี้ย
ให้เขาเล่นไป
แมลงเหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลย โอเคเราต้องไป run control system ตรงนี้ใช่ไหม เอา โอ้
ร้องเลย
ไอ้เอ้ยตรงที่กดปุ่มมันมีแมลงบังกูอยู่
กระสุนไม่ต้องห่วงร้อนด้วยยิงได้แบบเรื่อยๆเลยถ้าแบบมีมุมให้มัน
บนล่างขวาขวาบนล่างล่าง
มี
ยิงอ่ะ
อ๋อ supply โอเค
จะต้องระวังเพื่อนเหมือนกันแล้ว
โค้ดอะไรอ่ะ6 6
ไม่จำเป็นอ่ะ
1
เพื่อนต้องระวังเรา
เพื่อนต้องระวังเราต่างหาก
8
เราคือพลังทำลายล้าง
5 ไอ้เหี้ยกูกำลังกดปุ่มกูตายอีกแล้ว
อุ๊ย
กดต่อที
ปืนไม่ต้องเล็งเลย กูโถเลย กูช็อตได้แล้วไม่จำเป็นต้องยิงเลย
อยากเหยียบผมก็เหยียบดีๆก็นะ
เหี้ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
อย่าให้ยิงนะยิงเลย
ไปเกตที่บั๊ก
<laughs> ไปคู่แล้วนั่นน่ะ
เออเอาเลยพี่
โอเค
บัก
หนึ่ง
แม
เอาไป่เลยก็มึงบอกว่ามึงบักเอาก็เกิดใหม่รีให้
ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้ควายกูเลยก็
เอา
เป็นหนึ่งแถมหนึ่ง
เนี่ยกูแถมหน่อยชุ่งชุ่งเจมลงมาเป็นควันเลย
เฮ้ยกู
เมื่อกี้ระเบิดควันมา
นารูโตะ
นารูโตะไอ้เหี้ย
เหี้ยนารูโตะอุ้งโดนไป
ยิงตัวเองสวย
เรียบร้อย
กูที
ยนต์
yes เอ้ยแล้วมึงไม่เปิดไอ้นี่เหรอ terminal
กูกำลังลงมาเก็บนะมันต้องเก็บอะ
ต้องให้ตากล้องเปิด ไม่ผมเปิดหมดแล้ว
อ๋อเหรอ
เหลือแค่กดปุ่มอย่างเดียวแล้วแค่ตากล้องกดเฉย
ต้องกดอะไรนะ Active บน โอเค
กูจะไปกับมันอะ
ไปไหน
มึงว่าไงวะ
ไปกับวิสไลอ่ะ
ไปกับพี่
อ้าวเหยียบไป
ปืนกูตกไปข้างล่างกูรู้แบบจะเหยียบอากาศไอ้ห่าเอ้ย
เฮ้ย กูนี่กูหุ่นกูมาแล้ว หุ่นแบบสุดโหด
เจอแต่เจอ
ถ้าไอพีโผล่ขึ้นมาแล้วกู
โอ้โหกูถามจริง เอาดีจัดไปดิ
เอ้ยกูขอโทษ
ทับหุ่นเขาพี่บิน อันนี้ผม
ไม่ได้จะโดน
ตัดแขนเข้าไป
เฮ้ยจะเจอ
ตัดแขนปืนกลเข้าไป
ไว้หลังมา
แบทแมนไอ้เหี้ยหาไม่เจอ
ไอ้ Charger ไม่ตายตายก่อนนึง
ยึด terminal ยึด terminal ไอเล็กกดให้หน่อย
กดอยู่กดอยู่กดอยู่
ได้เหยียบเลยเหี้ยอะไร
เอา ไอ้สัตว์ทำอะไรตรงนี้ก็พลาดไปหมดอะ
Charger มันยิงปืนกลไม่ตาย Charger มันไปไม่ตาย
ทำอะไรก็แย่ไปหมดเลยกู
ไม่เถียงเลย
ยี่ไหวเหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลย
กูแบทแมนไอ้เหี้ยกูควัน
มัน บักบีเนี่ยเราอยู่นานเกิน
เฮ้ยกูเพิ่งเกิด
ว้า
โอ้โห
กูเอลแอนเลย
เล็กเดี๋ยวโอ้ย เล็กมึงเรียกอะไรขึ้นมาเนี่ย
อะไรวะ
ทำอะไรของมึง
กูโดน500 กิโลใครไม่รู้อะแล้ว
ของมึงนั่นแหละ
ไม่ใช่นั่นแหละกูโดน500ล้มแล้ว airstrike ที่อยู่ในมือมันเลยหลุดมือ
บน
มันลั่นอ่ะมันลั่น
โอ้ ยกูกำลังกด
สมหน้า
เฮ้ยกำลังจะลั่นแล้วกูขอของกูลงไปดู
มันกำลังขึ้นไปแล้ว
จบแล้วไม่ได้ดู
รอดูตอนแรงระเบิดด้วย <coughs> ทิศ W มองไปเดี๋ยวก็มีแรงระเบิด
คิด W โอเคครับ ว้าว ใครมันยิงยืนเยี่ยว ยืนเยี่ยวทำนี่อะไร
ใครเอา missile พยายามยิงแมลงตัวเล็กติดเรื่อง
เอาไอ้นี่รอบโปรโมชั่น
มึงไอ้สัตว์ <laughs> ยิงกูมึงจะยิงกูใช่ไหมไอ้เหี้ย
กูไม่ได้ยิง เฮียแม่งมึงดูมันดิ
มึงอ่ะ
อย่าตายนะทีเนี้ย
ตายไม่ได้แล้วเอา
หมดแล้วด้วยวะ
หมดแล้ว
หมดละ
ใช้อย่างคุ้มค่า
เอาหุ่นยนต์ไปเล่นไหมล่ะ มึงจะได้ไม่ตาย
ไม่เป็นไร มันอึดพอ
อ้าวอย่างนี้ก็จัดไปดิ
<laughs> มึงจะวิ่งมาเหยียบน้ำแล้ว หลังเรียบเลยว่ะพี่หลังมึงอะ
มึงอ่ะวิ่งเลยมึงวิ่งเลยกูเคลียร์ให้อยู่ แต่ตายคู่ใช่ไหมเอาเกิดนาน
เฮ้ย โหนี่เป็นห่วงเพื่อนก็เป็นเหรอเนี่ย
วิ่งอยู่
มันจะรูใหญ่ทั้ง
ไม่น่าเชื่อ โอ้ยเดี๋ยวมันพวกกุ้งมันเยอะจังเลยอะ
นี่หัวขาดไปตั้งนานแล้วไอ้สัตว์
ยิงกุ้งยิงปู เรียกยานให้หน่อยดิเรียกยานเรียกยาน
อย่างโอมาอุดโลนะ
แม่งช็อตสะใจยังวะ
อย่าง
กูอยากได้บ้างอะปืนช็อตนะแต่กูไม่มี ต้องมาเรียกยานตรงนี้ใช่ไหม
Run
เฮ้ยมาตรงนี้แล้วทุกคน คำเมีย
ที่เหล็กหัวโดนลายแม่งปลาไปแม่งมีแต่มอนเกิด
แม่งเกิดว่าหม่งประจำเลย
เฮ้ยเรียกเพื่อนเรียกเพื่อนหน่อยเรียกเพื่อนหน่อยแล้วกู
เอาชิต
เรียกมาอย่าลงมา
เราจะเรียกยานเรียกยานเราจะกลับบ้านกันทุกคน
เรียก หน่อยเรียกหน่อยเรียกหน่อย
แป๊บกูกดรหัสเรียกยานอยู่
โอ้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 
อย่าตายก่อนนะ
2 นาที2 นาที2 นาที อดทนไว้
Run
ตรงนั้นเยอะเหลือเกิน
เอ๊ะมึงยิงกู
ลูกซองมันกระจาย
โลหมดเลยอะโลหมดเกลี้ยงเลย
เดี๋ยวตรง นั้นมีนิวเคลียร์ ไปหมดยัง
เอา 500 มิลลิลิตรไปกิน
สวย หลังเข้านะหลังเข้าด้วยหลังเข้าด้วย
หลังมึงเคลียร์เองเลยกูจัดการด้านหน้ากูช็อต เพราะถ้ากูยิงตรงนั้นมึงตายแน่
เนียนหนอ เฮ้ยข้างหน้าไม่มีเลเซอร์กูแบบ เล็กไปไหนอะมาดิ
กำลังมาจ้า
เดี๋ยวยานก็มานะทุกคน จะได้กลับบ้านกันนะ
ข้างหลังเพียบ
ได้ ปืนกูแม่งแบบ ยิงอย่างเท่ดูดิ ยิงกระจายให้ติดไฟด้วย
ไอสัตว์ damage จากกูล้วนๆเลย
<laughs> อยากกูดู
เอาจัดไปดิคนละนัดไหม
มึงดูเอฟเฟกต์ระหว่างไฟฟ้าช็อตกับไฟกระจายมาอะไรกันอย่างนี้มันก็ต้องเป็นไฟปะวะ
รอดูตอน จบเกมเดี๋ยวมันก็มีขึ้นบอกใครทำ damage เยอะสุด
มึงวัดกันตอนจบเกมดีกว่า
รอดูเลย
damage เพื่อนนะ
ไอ้เฮียกูยิงอย่างเยอะ
แต่ ดู damage เพื่อนด้วย
เฮ้ย
ใครทำอะไรกับเพื่อนเยอะ
จริงรอจับผิดเลยกู
กูไม่ผิดอยู่แล้ว
บอกมันบอกหมด
บอกทุกอย่างเดี๋ยวก็รู้
เก่งจริงก็อย่าอ่าน
What the fuck
โอ๊ย
คือกูชอบมันตัวแข็งเลย
เอาล่ะทุกคนยานเรากำลังจะมารับกลับบ้านนะ เราจะได้กลับไปหาลูกเมีย แล้วก็พ่อแม่แล้วก็หมาที่บ้าน อ่ะเตรียม
เฮ้ยสมก
ยานจะลงแล้วยานจะลงแล้ว
เราสามารถชุบคนได้คนหนึ่งตอนเราสามารถฆ่าคนตายได้หนึ่งคน
อ้าวจัดไปดิเฮีย
เอ้ย
จัดไปดิกูให้คู่เลยกูให้คู่เลยเฮีย
เฮ้ย มึงยิงไอ้เล็ก มึงยิงไอ้เล็ก กูรอดเย้ กลับบ้านแล้วไอ้เฮีย
อากูเกิด
ไอพี่มึงยิงผิดตัวมึงรู้เปล่ามึงยิงไอ้เล็กตายอ่ะ มึงนิสัยเสียว่ะยิงมั่ว
ยิงกูก่อนนะ
แต่มึงยิงผิดอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยระเบิด
ฆ่าตัวเองละ
อ้าวชิบหายละ เล็ก
ฆ่า
เล็กจัดไป
ขึ้นยานเล็ก
ตัวเองเข้าดีกว่า
ดิเล็กจัดไป
เล็กขึ้นยานเล็ก
ปืน
เล็กอย่าให้มันเข้าอย่าให้มันเข้าเครื่องบินได้เว้ย
เล็กขึ้นยานเล็ก
ยิงเข้าอยู่แต่ว่าระเบิดจะไม่เข้า
กูขอร้อง
ยิงตรงเนี้ยยิงข้างหน้ายิง
กูอยากกลับบ้าน
แต่
หัวมัน
ยิงได้ด้วยเหรอ
ปืน
ยิง
เข้า
อะไรไม่ยิงหาพ่อ
สวยนั่งเหรอนั่งรอเหรอ
ปืนเข้า ระเบิ
เอ้า
ดไม่เข้าแต่ปืนเข้า
แล้วไม่มีใครได้ขึ้นยานกลับบ้านเลยเหรอ
แหละเวรกรรม
ตายอ่ะ
ไม่มีใครได้กลับแต่เราชนะ
ตายห่านักเรา
อ๋อแล้วแค่หาหมดเลย
เอาที่ตายหมดอ่ะ
ตัวพอกูยิงมึงตายมันไม่รับกูอ่ะมันไปเลยอ่ะ
ไม่มีใครได้กลับแต่เราชนะ
โอ้ยเหี้ยเลย
กบฏเนี่ย
สามดาว
เอาเป็น3 ดาวพอ
ไหนมาดูดิ
กูอยากเห็นว่ะ damage
กูก็อยากเห็นเหมือนกัน ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายอยู่แล้วดูนะ
ถ้ามึงคลายหมามาก่อนกูจะคลายความจริงออกมา
เดี๋ยวมึงดูได้เลยว่า ใคร
มีประโยชน์กว่ากัน
เหล็กลง
<laughs> ทำอะไร <laughs> รอใคร <laughs> รอใคร พวกกูรออะไร
ไหนดูตรงไหน เนี่ย
ดู status อะตัดขึ้น
กด stat ขึ้นมา
4,500
มา
แล้วก็สแตท
Friendly fire Friendly fire พี่เจมเยอะสุด
เห็นไหม มึงดูดิกูยิง50 damage อ่ะกูโคตรคนดีอ่ะ
อุบัติเหตุฆ่าเพื่อนพี่กับพี่เจมเท่ากันคนละห้า
แล้วไอพีฆ่ากูทำไมมันไม่ขึ้นน่ะ
อุบัติเหตุคนละห้าเท่ากัน
ก็อุบัติเหตุไงไม่ได้ตั้งใจยิงเว้ยไม่ได้หันปืนเข้าไปอุบัติเหตุก็แบบพวกสะเก็ดระเบิดอะไรพวกเนี้ย
โอ้
จำนวนเดทที่เราแบบว่าเสียไปอ่ะกว่าครึ่งมาจากมึงหมดเลย
13อ่ะพวกมึงเท่าไหร่
แล้ว มึงก็ฆ่าน้อยกว่ากูด้วยดูดิ
มึงรวมกัน4คน4บวก5บวก4ก็เท่ากับ43อยู่ดีอ่ะ
พี่เจมส์ยิงเยอะสุดในเกมแต่ฆ่าได้น้อยสุดในเกมหมายความว่าอะไร
พี่ใช้ยาใช่ไหมตายก็เยอะดูดิ
มึงจะมาด่าเพื่อนตรงนี้ก็ดำเหี้ยเลย
จับผิดเลย